ค่ะ
มันออกลูกได้อีก
อืม
ออกลูกนะคะ มันจะต้องมีตัวแม่มันด้วย แม่มันอยู่ไหนคะ
เดี๋ยวนะขออนุญาตค่ะคุณแม่ นี่ค่ะ
อ
โอ้อั
ตรงขานี้
ืม
นนี้เกิดก่อนแล้วก็ออกลูกไปนู่นแล้วฮะ
แต่
ออกแล้วนะ
เอาออกนะครับ นั่น
อืม
ออกเห็นเห็นนะครับไม่เหลือเลย
อืม
เป็นไงครับ
อุ้ยไม่น่าเชื่อ
เหลือเชื่อไหม เป็นไงครับไม่เหลือเลยนะครับ
อืม
นี่แหละฮะที่แกะที่ดึงที่ว่า
นี่แหละหูดนี่แหละ
สวัสดีนะคะพี่เมย์เองจิรัตน์สิทธิวีรธรรม
ครับผม
วันนี้อยู่กับคุณหมอที่เก่งที่สุดเลยในเรื่องของความเชี่ยวชาญ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ไฟ กระ สิวนะคะ วันนี้เราจะมากำจัดให้โดยมือปราบ นี่ต้องเรียกว่ามือปราบ มือโปรมาเป็นไม่ต่ำกว่า10 ปีใช่ไหมคะคุณแม่
30แล้วฮะ
30 ปีแล้ว
อาจารย์ อาจารย์ไข่แก้วทำมา30 กว่าปีแล้วนะครับ
อันนี้เขาเรียกสิวเรื้อรัง
เนี่ยแม่มันเป็นตุ่มเนื้อที่เป็นติ่งเล็กๆเล็กๆเนี่ยมันเพิ่งขึ้นมาช่วง 3-4 ปี
อันนั้นติ่งเนื้อ
ติ่งเนื้อที่มัน
อันนี้พวกนี้ติ่งเนื้อค่ะ
ติ่งเนื้อเอาออกไหม
ได้หมด
แล้วอันนี้คือสิวอักเสบ
สิวอักเสบ
หนูว่าจะเป็นสิวอักเสบเฉพาะใต้คางกับคอ หมอก็บอกว่าเป็นสิวฮอร์โมนเพราะว่าเนื่องจากที่เรา ตัดเขาเรียกว่าตัดมดลูกด้วยไม่มีประจำเดือนด้วยแล้วก็ เกี่ยวกับต่อมเขาเรียกต่อมไขมันใต้คาง มันก็จะทำให้เกิดสิวง่ายเพราะว่าเราเป็นคนผิวมัน รักษาหาหมอตาม คลินิกดังทั้งหมดทั้งสีชมพูสีฟ้าที่เราเห็นในห้าง กินยาแก้อักเสบต่อเนื่องแล้วหนูเป็นคนไม่ค่อยชอบกินยาพวกนี้เพราะว่ากินแล้วปากแห้งแล้วก็ มันยุบสิวมันยุบจริงแต่ว่าบางทีมันก็เหมือนกลับขึ้นมาอีก มันจะเป็นแบบบางช่วงค่ะเขาบอกว่ามันจะเป็นเหมือนยากดอ่ะ3 เดือนมันจะหายไปเสร็จสักพักมันก็จะกลับขึ้นมาตามที่มือนี้เขาบอกว่า เคยเกิดมาแล้ว
ใช่ค่ะ
มีคนตำหนิไว้จะได้จำได้อะค่ะ
คือพ่อแม่เรารักเรามากเลยไม่รู้จะทำยังไง เขาก็เลยเอาดินหม้อแต้มไว้
ดินหม้อ
ใช่
และ
เนี่ยเขาใช้ดินหม้อแต้มเลย
เขาบอกว่าอันนี้เนินสุกเนี่ยมันเกิดขึ้นบนเนินเนี้ยความหมายคืออะไรคะแม่
ความหมายก็คือตรงนี้มันมีความสุขอะใครมีตรงนี้คือจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองดีมากค่ะ
จับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองดีมากโอ้
จ้ะ
รวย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 
ทีนี้เราเกิดมาแล้วปางก่อนนี่เกิดชาติใหม่
แล้วนี่หมายความว่าไงอาจารย์ อย่าเพิ่งนี่หมายความว่าไง
อันนี้จับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองเหมือนกันนี่ตัวนี้ดีมาก
อ่า
อันนี้เพิ่งขึ้นนะ
อ่า
อันนี้วาสนาดี
อืม
อืม
ไฝท้องแขนนี่เขาเรียกไฝวาสนาดีค่ะ
อืม
อืม
แล้ว
ทีนี้ที่ไฝไม่ดีก็หัน
ไหนไหนตรงไหนไม่ดี
แขน ทางนี้นะ
นี่นี่นี่
นี่นะ
อืม
ตัวนี้มือก่ายหน้าผาก
อืม
มือไก่หน้าผาก
คิดมากค่ะ
คิดมาก
มีเรื่องคิดเยอะ
มือไก่หน้าผาก
จ้ะตรงหลังแขนเนี่ย
หลังแขนจะไม่ดีถ้าหน้าแขนจะดีทั้งหมด
ใช่ค่ะ
ไก่ไก่
อ๋อวิธีการดูแล้วอย่างนี้ค่ะแม่
อันนี้หอบหิ้วเราไปเจออะไรของแฟนของลูกของพ่อของแม่ชอบหอบชอบหิ้วมาให้เขากิน
อืมหอบหิ้วอ่า
โอ้โห ต้องเอาออกหรือเอาไว้คะแม่
เอาไว้ก็ได้ถ้าเรายังไม่เหนื่อยถ้าคิดว่าเราเหนื่อยแล้วขี้เกียจหิ้วก็เอาออก
อืม
พวกนี้ไม่ได้เลย
นี่นี่
ไม่ได้ตรงนี้ไม่ได้
อันนี้หมายความว่าไงอาจารย์
หมายความว่านี่หอบหิ้วเลย
อืมหอบหิ้วเลย
นะไม่ได้แบกไม่ได้หามแต่แบกคนเหนื่อยกับคน
โอ้เอาออกเลยค่ะแม่
หอบมาให้คนกิน
ขี้เกียจหอบแล้วแม่
หอบจนหน้าสั่นเลย
เอาออกให้หมด แมวเมลนี่หอบกันหลายตัวแล้วเกิน
ไหนไหนไหนที่หน้าก็เยอะนะเนี่ย
และอันนี้ล่ะคะแม่
อืมอืมอันนั้นแดงดี
ทับทิมนี่คือโชคดีค่ะ
หรอตกลงว่าทับทิม
อืม
เดี๋ยวตรงนี้แม่ดูสิ
นี่โชคดีทับทิมหรือว่าไข้เลือดออกคะแม่
อันนี้ ไม่ใช่เป็นไฝหรือเป็นอะไรนะคะนี่เป็นหูดฮะ
ไฝนี่หูด
เอ้าเหรอ
หูดค่ะ
หูดครับ
หูดนี่มันจะมีหัวอย่างนี้นะฮะ
อืมหูดไหนไหนแข็งมันจะจับแล้วแข็ง
เหรอ เออมันจะเป็นไตๆพี่ไม่รู้มันคืออะไร
จ้ะ
อืมมันจะอีไตอีไตหน่อย <laughs> อ่ะไหนไหนดูไหนดูที่หน้าที่คุณอาจารย์ ไหนตรงไหนไม่ดี
ที่หน้าตรงนี้นะฮะเหงื่อไหลใครย้อยมีลูกน้องเป็นร้อยก็ต้องทำเป็นเนี่ยตัวนี้คือโชคดี
อ่า เออ
เซนดีรู้ก่อนเหตุการณ์ทุกเรื่องเหมือนฝันแต่เป็นเรื่องจริง
เออ
โอ้โห
เออ ไหนตรงนี้มีไหน
แต่ก่อนหนูมีใต้ตาพอตอนนั้นแม่เอาออก
ตรงนี้ใต้ตานี่ยังอยู่นะ
เอาเหรอ
เสียเปรียบเขามีแต่ให้เขาทำคุณคนไม่ขึ้น
อืม
เพื่อนฝูงไม่มีทองในคอเขาถอดให้เขาเลย
อืม
ATM ไปกดให้เลย
อืม
แต่ยามเราไม่มีใครช่วย
อืม
อืมขนาดนั้นเลยเหรออาจารย์
แม่เปลี่ยนจากทำไฝไปดูดวงเหอะ
ก็ดูมัน
นี่เราเรียนดวง
มา
อ๋อเหรอ
ไฝค่ะ
ด้วยกันมันมาด้วยกัน
มาด้วยกัน
เราเรียนดวงไฝแล้วก็มียาแก้ไฝ
อืม
ก็คืออย่างนี้นะฮะ
อืมหน้าผาก
ไอ้ตัวนี้วาสนาดีสำเร็จตามความตั้งใจ โชคดี
อืม
ค่ะ
ทางตรงนี้ลุ่มลุ่มดอนดอนจะขึ้นก็ไม่ขึ้นจะลงก็ไม่ลงเพราะจะอยู่
เป็นสมุนไพรหมดเลยใช่ไหมคะคุณแม่
ใช่ค่ะ
อืมเดี๋ยวเราเริ่มต้นที่อะไรก่อนดีคะแม่
เป็นภูมิปัญญา ที่สิวนะฮะ
สิว
สิวสิวก็ทำได้นะครับแต้มยาลงไป
อันนี้สิวอักเสบ
สิวอักเสบอันนี้เราจะฆ่าตัวสิวนะคะ
อุ้ยมันแสบนะแม่เนาะ
นะฮะ อ่า
ตรงนี้มาขึ้นตรงจมูก เราไม่ให้อยู่นะเดี๋ยวเอาตัวสิวออกนะคะ
อืม
แล้วขึ้นตรงนี้อีก
เม็ดนี้อะไรคะ
อันนี้ของคุณนะคะ อันนี้คือหูดนะคะ
อ
เป็นหูดเหรอคะ
เป็นหูดค่ะพอเป็นแล้วนะคะจะออกลูกค่ะ
ืม
มันออกลูกได้อีก
อืม
ออกลูกนะคะมันจะต้องมีตัวแม่มันด้วยแม่มันอยู่ไหนคะ
เดี๋ยวนะขออนุญาตค่ะคุณแม่ นี่ค่ะตรงขา
อื
อ๋ออันนี้
นี้
ม
เกิดก่อนแล้วก็ออกลูกไปนู่นแล้วฮะ
อันนี้มันมาทีหลังแต่อันเนี้ยหนูนึกว่าหนูเป็นอะไรไม่รู้หนูก็เกา
นี่แหละค่ะเขาเรียกหูด มัน
เพราะว่าไม่รู้ว่ามันคืออะไร แกะไปแกะมา
แกะแล้ว มันก็ขึ้นอีกค่ะ แกะออกไปจนเลือดไหลก็ต้องขึ้นอีกแตะเลยฮะ
อันนี้ สมุนไพรของอาจารย์นี่ทำได้ด้วยนะครับ
ได้เลยฮะ
โอ้สุดยอดมาก
ฆ่ารากถอนโคน
ทำไงครับเช็ดแอลกอฮอล์ก่อนแล้วก็
เช็ดแอลกอฮอล์
แช่เจลของเราไว้
เช็ดแอลกอฮอล์แล้วก็ใช้ยาใช้ตัวนี้นะฮะ
เจลครับเจล
เจลยางไม้เหล่านี้นะฮะ
โอ้แช่ไว้
เจลยางไม้นี่เก็บได้อายุการเก็บรักษาต้องยังไงคะแม่แช่ตู้เย็นหรือว่ายังไงคะ
ประมาณ 2 อาทิตย์นะคะ ใส่ตู้เย็นไว้ค่ะไม่ต้องใส่ช่องฟรีซค่ะช่องธรรมดา
อืม
ก็ประมาณ2 อาทิตย์ถึงเดือนนะครับ
อืม
ดูง่ายๆถ้าปูนที่มันเป็นแดงๆเนี่ยถ้ามันไม่แข็งยังมีน้ำใช้ได้อยู่อันนั้นก็ยังใช้ได้
อืมต้องเป็นน้ำแบบนี้ถ้าเป็นแข็งคือมันเสียแล้ว
ใช่ เสียแล้ว
แล้วไปเติมน้ำไม่ได้นะคะ
นะครับ
ไม่มีผลค่ะ
อืม
อันนี้เจลของเราเนี่ยทำได้หมดครับ อันนี้แช่ไว้ประมาณกี่นาทีครับอาจารย์
อันนี้ประมาณครึ่งชั่วโมง
ครึ่งชั่วโมงนะครับ
ครึ่งชั่วโมง
แล้วก็จะเอารากออกหมดเลย
นี่คุณ
อันนี้คือหูดนะครับใครที่เป็นอยู่เนี่ย ก็อย่าปล่อยนะครับมันจะลามพอลามแล้วเต็มแขนเต็มขาเรามาดูครับแล้วก็
เป็นแล้วจะลาม
เราแช่ไว้ประมาณ5 นาทีนะครับ แล้วคราวนี้เราก็จะมาขูดออก นี่สิวเป็นไงครับหลุดออกเลย
ผิวอักเสบ
หลุดออกเห็นนะครับ นี่อันนี้จะเหลือแต่ฐานมันเลย อันนี้เวลามันแห้งแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นสะเก็ดแล้วก็หลุดไป นะครับ นี่เห็นไหมครับเห็นไหมครับเนี่ยตัวสิวนะครับ
ตัวสิวนะฮะ
เฮ้
เห็นไหมยืดได้เลยเห็นไหมฮะ
ย
ตัวสิวนะฮะ
ตัวเลยเหรอแม่
ใช่ฮะ
อันนี้เจล สมุนไพร ของไข่แก้วนะครับ
ฆ่าสิวฮะ
ก็จะหลุดออกมาอย่างนี้เลย
ฆ่าสิว
เป็นยางๆอย่างนี้เลย
นี่ ใช่
ดำๆนี่คือตัวสิวนะคะ
เพิ่งรู้ว่าสิวมีตัวด้วย
ถ้าเราเท สกล้องจุลทรรศน์นี่จะมีขา ตัวเหมือนเหาเลยละมีขา
อุ้ ย
เอาออกแล้วนะ
เอาออกนะครับ นั่น
อืม
ออกเห็นนะครับไม่เหลือเลย
อืม
เป็นไงครับ
อุ้ยไม่น่าเชื่อ
เหลือเชื่อไหม เป็นไงครับไม่เหลือเลยนะครับ
อืม
นี่แหละที่แตะที่ดึงที่ว่า
นี่แหละหูดนี่แหละมันจะมีราก
เป็น มันเป็นไฝหรือเปล่ามันเป็นอะไรแตะแล้วไม่หายก็คือนี่นะฮะมีรากอยู่ตรงนี้
เออ อ
นี่ออกืมาแล้วเนี่ยฮะเห็นไหมฮะ
ม
โอ้โห
รากครับ
เป็นไงครับพี่เมธ
ตกใจ
ตก <laughs> ไม่น่าเชื่อใช่ไหม
อืม
หายนะ
มีเจลสมุนไพรของ ไข่แก้วนี่แหละครับ ที่ทำได้ขนาดนี้
จากตอนแรกมันเป็นเม็ด
ใช่แข็ง
พี่ก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไร
จับดูฮะเม็ดหายไหม
ๆที่เหลือมันจะเป็นราก
อืม ค่ะแม่
ทีนี้พอมันรุ่งขึ้นจะเป็นสะเก็ด
ก็ปล่อยไว้
อย่าแตะปล่อยมันให้มันถอนมาเรื่อยๆเพราะรากโดนฆ่าแล้ว
อืม
เช็ดแอลกอฮอล์
สะเก็ด ถ้าสะเก็ดหายนี่ก็คือ
โอเค
หมดจดฮะผิวไม่มีเสีย
อืม
ของเรา
อยากเห็นอันนี้ดีกว่า
อ่า ที่ขาเป็นไง
ที่เป็นมานาน
จ้ะ ที่ขานะ
เนี่ยมาที่ขาครับ
ขออนุญาตค่ะแม่
มีขนด้วยนะ
มีขนด้วย
โอเค
โอ้โห
อือหือเป็นไงครับ
ออกไหมคะแม่
เหลือเลยครับอือหือ เนี่ยมันจะเป็นไตรากออกมา นี่ครับขูดแล้วออกเลยเห็นไหม
มันฆ่าแล้วฮะ มันฆ่ารากแล้วฮะ
ขูดแล้วออกเลยเห็นไหมครับทุกคน
ไม่ได้เป็นไฝเป็นอะไรฮะเป็นหูดนะฮะ
โอ้โหไม่น่าเชื่อ
อือหือ
ออกเห็นครับ อืม
เป็นหูดนะไม่ถึงเลือดถึงเนื้อนะฮะไม่มีเลือดมีเนื้อออก
อืม
แต่เอารากมันออกนี่นะรากมัน
อืม
เนี่ยที่เราแกะแล้วมันหลุด
อ
หลุดแล้วก็ขึ้นืใหม่เพราะมันมีรากฮะอันนี้ถอนรากไปเลย
ม
อืม
นี่ดูรากมันดู
ไหนครับรากมัน
นี่ฮะ
โอ
อืม
้
นี่รากมันนี่
อืม
อือหือ
นี่ นะ นี่แหละคือรากเขา
อ๋อ
ถ้ารากอันนี้ไม่ออกไม่หายฮะ
นี้เม็ดนี้นี่ปกตินี่อาจารย์ทำประมาณเท่าไหร่ครับเนี่ย
อันนี้ประมาณ500ค่ะกัน
โอ้โ
อื
เอง
ห
ม ตอนนี้
ถ้าไปทำในงานก็ค่าล็อกแพงก็ประมาณ1,000
อืม
ไม่น่าเชื่อ
อืม
ลองจับดูสิคะ
อู้
อืม
เม็ดมันหายไปเลยอ่ะ
เกลี้ยงเลย เกลี้ยงเลย นะครับ
แล้วทีนี้ก็ดำก็ไม่มีพอสะเก็ดหายก็คือผิวสวยเลย
อือหือ
ไม่มีดำ
อืม
แอลกอฮอล์เช็ดโอเค